ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะกับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ ค่ะวันนี้ยายแมวจะพามาดูประโยชน์ของใบไม้หรือใบพืช ที่เราจะมาทำน้ำยาไล่แมลงกันนะคะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆ ใบยูคาค่ะใบยูคาก็จะมีกลิ่นของมิ้นท์และมีกลิ่นหอมและสามารถนำไปไล่แมลงแล้วก็ยุงได้นะคะแล้วก็นี่อีกตัวหนึ่งค่ะนี่คือใบสะเดานะคะที่มีสารอะซาไดเรคตินหรือ AZA นะคะสามารถไปกำจัดแมลงและเพลี้ยหนอนแล้วก็ยุงได้นะคะ เราจะเอาสองตัวนี้มารวมกันเราไปดูเลยค่ะว่าเราจะทำยังไงกับเจ้าสองใบนี้นะคะไปเลยค่ะ ค่ะอันดับแรกเราก็จะไปหาใบสะเดานะคะเราก็จะไปหาสะเดามาจำนวนหนึ่งนะคะแล้วแต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้จำนวนเยอะเพื่อนๆก็หามาจำนวนเยอะๆนะคะยายแมวลองสักแค่นี้ก่อนค่ะเพราะว่าพืชสวนของยายแมวไม่มากเท่าไหร่นะคะ เราก็จะนำมาหั่นเลยค่ะ พักใส่กระมังไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้ว ใบยูคาค่ะเราก็ไปเก็บใบยูคาจำนวนหนึ่งนะคะแล้วแต่เพื่อนๆค่ะต้องการมากก็เก็บมากเลยนะคะ เราก็มาหั่นเหมือนกันค่ะเพื่อเอาแต่ใบมันนะคะ หลังจากที่เราได้หั่นเสร็จแล้วนะคะเราจะนำมาตำค่ะแต่ถ้าเพื่อนๆมีเครื่องปั่นสามารถนำไปปั่นได้นะคะ วันนี้ยายแมวตำเอาค่ะ ค่ะเมื่อเราตำพอแหลกแล้วนะคะเราพอค่ะเราออกจากครกพักเลยนะคะพักใส่กระมังไว้ค่ะ พอได้ที่ตำเสร็จแล้วนะคะเราจะใช้น้ำผสมเราจะใส่น้ำไปเลยค่ะ2 ลิตรนะคะ เสร็จแล้วเราขยี้เลยค่ะ ขยี้เพื่อให้สารต่างๆได้ออกมานะคะ ค่ะเราขยี้เสร็จแล้วนะคะ เมื่อสารหลากหลายชนิดออกมาจากใบสะเดาแล้วก็ใบยูคาแล้วนะคะ เราจะต้องนำมากรองก่อนค่ะ เพื่อเอาแต่น้ำนะคะ เพราะไม่งั้นเศษกากของใบของพืชต่างๆ จะไม่ติดรูฉีดพ่นนะคะ สำหรับกากที่เหลือนะคะ เราก็จะไปไว้ที่โคนต้นเพื่อป้องกันมดเพลี้ยแมลงที่อยู่ตามพื้นดินนะคะ และป้องกันปลวกได้ด้วยนะคะสำหรับใบสะเดากับใบยูคาเนี่ยค่ะ ค่ะหลังจากที่เรากรองเสร็จแล้วนะคะ เราก็มากรอกใส่ขวดไว้เพื่อเก็บไว้ใช้ได้นานนะคะ สามารถเก็บไว้ได้เป็นปีนะคะ น้ำสะเดากับใบยูคาเนี่ยค่ะ แล้วปริมาณในการใช้เพื่อไปฉีดพ่นเลยลดลาดนะคะ เราจะใช้น้ำสะเดาประมาณครึ่งแก้วเนี่ยค่ะ ครึ่งแก้วยาวหน่อยนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ประมาณครึ่งแก้วนี้เลยค่ะ ต่อน้ำ2 ลิตรนะคะ แล้วทุกครั้งเวลาที่ยายแมวฉีดพ่นยายแมวก็จะเติมด้วยนมสดหรือว่าฮอร์โมนชนิดอื่นก็ได้นะคะ ที่เพื่อนๆทำไว้สำหรับเร่งด่วนเลย เราก็จะใส่ไป1กล่องเลยค่ะ สำหรับบำรุงพืชไปในตัวเลยนะคะเพื่อนๆ ปิดฝาค่ะ ค่ะพร้อมแล้วค่ะ เราไปฉีดพ่นเพื่อป้องกันแมลงและศัตรูพืชหรือเพลี้ย ตัวนี้สามารถป้องกันปลวกได้นะคะเพื่อนๆ ไปกันเลยค่ะ เราก็ลดลาดไปเลยนะคะ เพื่อป้องกันมดแมลงแล้วก็ปลวกที่อยู่ตามพื้นดินค่ะ เราสามารถป้องกันและบำรุงไปด้วยตัวเดียวกันเลยนะคะ เพราะเราผสมฮอร์โมนนมไปด้วยค่ะสำหรับการฉีดพ่นเราก็ฉีดพ่นไปได้เลยนะคะ เพื่อป้องกันมดแมลงและเพลี้ยหนอนและศัตรูพืชอื่นๆนะคะ ที่มากัดกินต้นพืชของเราค่ะ ฉีดพ่นไปให้ทั่วๆเลยนะคะ เราควรฉีดพ่นทุกๆ7 วันค่ะ นี่ค่ะใบโหระพาค่ะจากสวยๆนะคะตอนนี้เริ่มโทรมยายแมวก็ตัดแต่งไปแล้วนะคะเพื่อจะให้เขาแตกยอดแตกกอออกมาใหม่นะคะเราก็ฉีด น้ำยานี้เพื่อป้องกันแมลงและบำรุงไปในตัวเดียวเลยค่ะ ค่ะสำหรับน้ำใบยูคากับน้ำใบสะเดานะคะ ผสมฮอร์โมนนมนะคะถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัย ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ค่ะ ได้ทั้งสองอย่างเลยนะคะได้ทั้งไล่และปราบศัตรูพืชและบำรุงพืชไปในตัวเลยค่ะ อย่าลืมนำไปใช้กันนะคะ